สวัสดีครับ ดวงประจำสัปดาห์กับผมคฑา ชินบัญชร วันไหนดวงปัง วันไหนต้องระวัง ต้องมาฟังกันนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน กลิ้งกลิ้ง และกดติดตาม ส่งต่อพลังบวกดีๆให้กับคนที่เรารัก และเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ คุณที่เกิดวันจันทร์สัปดาห์นี้ สิบสี่ถึงยี่สิบ กรกฎาคม ได้อิทธิพลของไพ่ ล้มพิธีลับหอกโมกขศักดิ์ ห้าดาบ วิตกนางสีดา เก้าดาบ และไพ่พระรามออกศึก เจ็ดคทา เฮงยืนหนึ่ง งานด้านต่างประเทศ การติดต่อสื่อสาร การเดินทาง โดดเด่น เอกสารสัญญา ที่รอคอย มีเกณฑ์สำเร็จ มีข่าวดีครับ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด กรกฎาคม มีเกณฑ์ขยับขยายงาน การเริ่มต้นใหม่ๆ มีช่องทางในธุรกิจการงาน มีผู้ใหญ่ส่งเสริม สิบเจ็ดถึงยี่สิบ กรกฎาคม มีเรื่องให้ต้องตัดสินใจในเรื่องของการงาน ความรักเป็นกำลังใจให้ได้อย่างดี สำหรับคนที่มีครอบครัวมีคู่แล้วนะครับ คนโสดมีโอกาสพบเจอความรักจากการเดินทางการติดต่อประสานงานครับ ระมัดระวังสุขภาพ ทางเดินอาหาร ช่องท้องและสายตาเป็นพิเศษ สัปดาห์นี้ผู้ชายขาวเจ้าเนื้ออายุมากกว่า ผู้หญิงผิวสองสีรูปร่างสันทัดอายุมากกว่า และผู้หญิงผิวขาวรูปร่างสันทัดโปร่งอายุน้อยกว่านำโชคที่ดีมาให้ครับ สิบสี่ สิบห้า สิบหก และ สิบเจ็ด กรกฎาคม ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ซ่อมรถ ยานพาหนะ เรื่องเสียเงินในเรื่องไม่เป็นเรื่อง ทิศเหนือ ทิศตะวันออก ทิศใต้เป็นทิศมงคล เจ็ด ห้า สี่ สอง เป็นชุดเลขมงคล หมายถึงการเดินทางประสบความสำเร็จ ราบรื่น มีผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุน ทำบุญ ใส่บาตร ถวายภัตตาหารเช้าเพล พระภิกษุสงฆ์สามเณร เป็นทานบารมีอย่างยิ่ง สวด อิรชาคตรสาทั้งหมด สิบห้า จบ และสวดบทโมรปริต เป็นการยกระดับจิต เพิ่มพลังใจ ให้พลังชีวิต คุณที่เกิดวันอังคารสัปดาห์นี้ได้อิทธิพลของไพ่ คันธกุมาร พระสรัสวดี พระรามครองเมือง The Emperor เจ้าหญิงเหรียญ เจ้าหญิงถ้วย และอิทธิพลของไพ่เจ้าชายดาบ เฮงยืนหนึ่ง ประจำสัปดาห์นี้คือคุณที่เกิดวันอังคารครับ สัปดาห์นี้โดดเด่นในทุกเรื่อง ตั้งแต่ต้นสัปดาห์ถึงปลายสัปดาห์ ยังมีโชคลาภ มีการเงินที่ดี และยังมีธุรกิจกิจการงานที่ได้รับผลกำไรดีอีกด้วยครับ งานประจำผู้ใหญ่ส่งเสริม งานด้านบริหาร งานด้านวิชาการ งานด้านการเมือง ประสบความสำเร็จโดดเด่นเป็นพิเศษ เรียกว่าได้สร้างผลงานที่ดีครับ การสอบการแข่งขัน มีข่าวดี มีเกณฑ์สำเร็จจากความสามารถของตัวเอง อิทธิพลของไพ่พระสรัสวดี เอกสารสัญญา คดีความ พูดคุยตกลงกันได้เรียบร้อยดี อิทธิพลของไพ่พระรามครองเมือง กลางสัปดาห์ สิบหกถึงยี่สิบ กรกฎาคม มีเกณฑ์เดินทางแบบกระทันหัน งานด้านต่างประเทศมีเกณฑ์ประสบผลสำเร็จ ความรักของคุณที่เกิดวันอังคารสัปดาห์นี้ ต้องระมัดระวังมือที่สาม เสน่ห์แรงเป็นพิเศษ ทั้งตัวเองและคู่ครอง ต้องทำใจให้หนักแน่นมั่นคงนะครับ ระมัดระวังสุขภาพกล้ามเนื้อกระดูกข้างขวา และของมีคมเป็นพิเศษ ผู้ชายผิวสองสี รูปร่างสันทัดเจ้าเนื้ออายุมากกว่า ผู้ชายขาวรูปร่างสันทัดโปร่งอายุน้อยกว่า และผู้หญิงผิวขาวเจ้าเนื้ออายุน้อยกว่า นำโชคที่ดีมาให้ ทิศตะวันออกเฉียงใต้ ทิศตะวันตกเฉียงใต้ และทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นทิศมงคล เก้า หนึ่ง หก แปด เป็นชุดเลขมงคล หมายถึงหนทางที่ประสบความสำเร็จ มีการเงินที่ดี มีความมั่นคง ทำบุญช่วยชีวิตสัตว์ เป็นทานบารมีอย่างยิ่ง สวดติหังจาโตโรทินังทั้งหมด แปด จบ และสวดอภยปริต เป็นการยกระดับจิต เพิ่มพลังใจให้พลังชีวิต คุณที่เกิดวันพุธกลางวันสัปดาห์นี้ได้อิทธิพลของไพ่พระลักษมี ทศกัณฐ์แพ้ความ พระลักษณ์ต้องหอก เจ้าหญิงเหรียญ ราชินีเหรียญ อิทธิพลของไพ่ห้าถ้วย และไพ่สี่ดาบ เฮงยืนหนึ่ง ธุรกิจการค้า แฟชั่น บิวตี้ แอคเซสซอรี่ เครื่องประดับต่างๆ โดดเด่นเป็นพิเศษครับ สัปดาห์นี้องค์พระแม่ลักษมีประทานพรคุณที่เกิดวันพุธกลางวัน สวดโอมมหาลักษมีวิษณุปริเยนมัต ขอบารมีองค์พระแม่ลักษมีพระผู้เป็นชายาแห่งพระผู้สูงสุด พระผู้ปกปักรักษา พระผู้ปกปักคุ้มครอง องค์พระนารายณ์ องค์พระวิษณุปรมนาถ ได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้ข้าพเจ้า อธิษฐานจิต ในสิ่งที่ตัวเราต้องการ อย่าลืมกำหนดเวลานะครับ เรียบร้อยแล้วให้พูดคำว่าโอมสารติ สามครั้งครับ คุณที่เกิดวันพุธกลางวันสัปดาห์นี้ ต้นสัปดาห์ สิบสี่ถึงสิบหก กรกฎาคม มีโชคดี มีโชคลาภ จากเพศตรงข้าม การเดินทางประสบความสำเร็จ สัปดาห์นี้มีช่องทางธุรกิจใหม่ๆ โดยเฉพาะช่วงกลางสัปดาห์ถึงปลายสัปดาห์ มีเกณฑ์ขยับขยายงาน การเริ่มต้น มีโอกาสใหม่ๆเข้ามา ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ กล้ามเนื้อกระดูก ข้างซ้าย และบาดแผลจากของมีคม คุณที่เกิดวันพุธกลางวันมีโชค จากผู้ชายผิวสองสี เจ้าเนื้ออายุน้อยกว่า ผู้หญิงผิวขาวเจ้าเนื้ออายุมากกว่า และผู้ชายผิวขาวรูปร่างสันทัดโปร่งอายุมากกว่า นำโชคที่ดีมาให้ ทิศใต้ ทิศเหนือ ทิศตะวันออก เป็นทิศมงคล ห้า หก แปด เก้า เป็นชุดเลขมงคล หมายถึงความรักที่มีความสุข มีความสำเร็จ และผู้ใหญ่ส่งเสริม มีโชคดี ทำบุญกับเด็กกำพร้าเป็นทานบารมีอย่างยิ่ง สัปดาห์นี้คุณที่เกิดวันพุธกลางวัน เสน่ห์แรงเป็นพิเศษ คนโสดมีโอกาสพบเจอความรักที่พัฒนาเป็นคู่ได้ คนมีคู่มีเกณฑ์ขยายครอบครัว ซื้อบ้านมีบุตร สวดปิสัมละโลปุสัตพุทธทั้งหมด สิบเจ็ด จบ และสวดมังคลปริตเป็นการยกระดับจิต เพิ่มพลังใจให้พลังชีวิต คุณที่เกิดวันพุธกลางคืนสัปดาห์นี้ได้อิทธิพลของไพ่นางสีดาดำเนินไพร ฟาพงไพร และไพ่ลงทันหนุมาน เฮงยืนหนึ่งเรื่องความรักความสัมพันธ์จากอิทธิพลของไพ่หนึ่งถ้วยเก้าถ้วย โดดเด่นเป็นพิเศษในเรื่องของความรัก ข่าวดีครอบครัว การขยายครอบครัว การมีบุตร คนโสดเสน่ห์แรง มีโอกาสพบเจอเนื้อคู่ เจอคนถูกใจ จากการทำงานและจากเพื่อนเก่าคนในสังคมเดิมนะครับ วันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม คุณที่เกิดวันพุธกลางคืน มีโชคดีจากเพศตรงข้าม และจากการติดต่อประสานงาน ผู้ชายขาวเจ้าเนื้ออายุน้อยกว่า ผู้หญิงผิวสองสีเจ้าเนื้ออายุมากกว่า และผู้ชายผิวขาวรูปร่างสันทัดโปร่งอายุมากกว่านำโชคที่ดีมาให้ กลางสัปดาห์ถึงปลายสัปดาห์ คุณที่เกิดวันพุธกลางคืน โดดเด่นในเรื่องการเงิน ช่วงนี้อิทธิพลของไพ่เก้าถ้วย คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง แต่ต้องระมัดระวังเรื่องซ่อมรถยานพาหนะ รวมไปถึงสุขภาพของสมาชิกในครอบครัว จากอิทธิพลของไพ่ห้าเหรียญลงทันหนุมานนะครับ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ทิศตะวันตกเฉียงใต้ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือเป็นทิศมงคล ทำบุญทุนการศึกษา วัสดุอุปกรณ์การศึกษา เป็นทานบารมีอย่างยิ่ง สวดคะพุทธปันทูธรรมวัคคะทั้งหมด สิบสอง จบ และสวดชินบัญชร เป็นการยกระดับจิต เพิ่มพลังใจ ให้พลังชีวิต คุณที่เกิดวันพฤหัสบดีสัปดาห์นี้ได้อิทธิพลของไพ่พาลีเจรจาสองคทาหกถ้วยค่อมกุจียุยง และไพ่พระแม่โพธิ์ศพ ไพ่ราชินีเหรียญ เฮงยืนหนึ่งธุรกิจเกษตร อาหาร เครื่องดื่ม โดดเด่นเป็นพิเศษ รวมไปถึงสินค้าแปรรูปการเกษตร มีเกณฑ์ขยับขยายการเริ่มต้นใหม่ๆครับ ไพ่พาลีเจรจา วันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม มีข่าวดีจากการติดต่อสื่อสาร การพูดคุย ทั้งงานด้านการขาย การตลาด สิบเจ็ดถึงยี่สิบ กรกฎาคม คุณที่เกิดวันพฤหัสบดี ดวงชะตาฟ้าเปิด ช่วงนี้มี connection ใหม่ๆ จากการงานได้พบปะผู้คนสังคมใหม่ มีโอกาสดีก้าวหน้า คุณที่เกิดวันพฤหัสบดี สัปดาห์นี้ต้องระมัดระวังเรื่องของคำพูดและการกระทำ อาจจะส่งผลกับคนใกล้ชิดได้ สุขภาพทางเดินหายใจ ปอด หลอดลม มีเรื่องเสียเงินในช่วงกลางสัปดาห์ สิบเจ็ด สิบแปด และ ยี่สิบ กรกฎาคม ต้องระมัดระวังเอกสารสัญญาคดีความและอุบัติเหตุ หนึ่ง สี่ ห้า หก เป็นชุดเลขมงคล ทิศตะวันตก ทิศเหนือ ทิศตะวันออกเป็นทิศมงคล ผู้ชายขาวเจ้าเนื้ออายุน้อยกว่า ผู้หญิงผิวสองสีเจ้าเนื้ออายุมากกว่า และผู้ชายผิวสองสีเจ้าเนื้ออายุมากกว่านำโชคที่ดีมาให้ ทำบุญบริจาคโลงศพ บริจาคข้าวสารอาหารแห้ง ทำบุญกับครอบครัวของผู้สูญเสีย เป็นทานบารมีอย่างยิ่ง สวดพระสัมสัมวิสะเทพะทั้งหมด สิบเก้า จบ และสวดขันธปริต เป็นการยกระดับจิต เพิ่มพลังใจ ให้พลังชีวิต คุณที่เกิดวันศุกร์สัปดาห์นี้ สิบสี่ถึงยี่สิบ กรกฎาคม ได้อิทธิพลของไพ่ เจ้าหญิงคฑา นางสีดาลุยไฟ ไพ่สังฆราช พระอินทร์ และไพ่ราชาถ้วย ท้าวมาลีวราช เฮงยืนหนึ่งประจำสัปดาห์นี้คือคุณที่เกิดวันศุกร์ครับ คุณที่เกิดวันศุกร์สัปดาห์นี้ งานประจำมีผู้ใหญ่ส่งเสริม มีข่าวดีที่รอคอย เอกสารสัญญาตกลงกันได้เรียบร้อยดี ต้นสัปดาห์ถึงกลางสัปดาห์ ดวงชะตาฟ้าเปิด ทั้งในเรื่องการงาน การเงิน โดดเด่นเป็นพิเศษ ยังมีช่องทางธุรกิจใหม่ๆ การลงทุนได้รับผลตอบแทนคุ้มค่าดีครับ กลางสัปดาห์ถึงปลายสัปดาห์ ยังมีข่าวดีจากคนรัก ครอบครัว ขยายบ้าน มีบุตร เกณฑ์แต่งงาน คนโสดมีโอกาสพบเจอความรักที่พัฒนาเป็นคู่ ช่วงสัปดาห์นี้คุณที่เกิดวันศุกร์โดดเด่นเป็นพิเศษ ทั้งในเรื่องเอกสาร สัญญา คดีความ ตกลงกันได้เรียบร้อยดี การสอบการแข่งขัน กลางสัปดาห์ถึงปลายสัปดาห์ มีข่าวดี ทั้งผู้ใหญ่ส่งเสริม และจากความสามารถของตัวเองครับ คุณที่เกิดวันศุกร์สัปดาห์นี้ มีโชคจากผู้หญิงผิวขาวเจ้าเนื้ออายุมากกว่า ผู้หญิงผิวสองสีสันทัดโปร่งอายุน้อยกว่า และผู้ชายผิวสองสีเจ้าเนื้ออายุน้อยกว่านำโชคที่ดีมาให้ครับ ระมัดระวังสุขภาพ ทางเดินหายใจ ปอด หลอดลม เส้นเลือด หัวใจ ความดัน เป็นพิเศษ ดูแลเรื่องของอาหารการกินและอากาศด้วยนะครับ ทิศตะวันตก ทิศตะวันออก ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เป็นทิศมงคล หก สี่ เก้า สอง เป็นชุดเลขมงคล หมายถึงคำพูดนำมาซึ่งความรัก ความราบรื่น และมีโชคดี ทำบุญบริจาคโลหิต เป็นทานบารมีอย่างยิ่ง สวด วาโทโนอะมะมะวา ยี่สิบเอ็ด จบ และสวดบารมี สามสิบ ทัศ เป็นการยกระดับจิต เพิ่มพลังใจให้พลังชีวิต คุณที่เกิดวันเสาร์สัปดาห์นี้ สิบสี่ถึงยี่สิบ กรกฎาคม ได้อิทธิพลของไพ่ เก้า เหรียญ นางสีดา ไพ่รถศึก ไพ่หกดาบพระรามออกศึก เฮงยืนหนึ่งธุรกิจที่ดินอสังหาริมทรัพย์ โดดเด่นเป็นพิเศษ ธุรกิจขนส่ง งานบริการ มีเกณฑ์ขยับขยาย รับทรัพย์ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด กรกฎาคม คุณที่เกิดวันเสาร์ มีโชคจากการเดินทางและจากที่อยู่อาศัย สิบแปดถึงยี่สิบ กรกฎาคม ธุรกิจที่ดิน อสังหาริมทรัพย์ งานด้านบริการ ธุรกิจขนส่ง โลจิสติก มีเกณฑ์ขยับขยาย มีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่ๆ งานประจำ มีเกณฑ์เปลี่ยนแปลง เลื่อนตำแหน่ง ผู้ใหญ่ส่งเสริม บริวารสนับสนุน สัปดาห์นี้คุณที่เกิดวันเสาร์ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ เรื่องของสุขภาพ ทั้งของตัวเองและสมาชิกในครอบครัว สัปดาห์นี้ความรักจะเยียวยาหัวใจ คนโสดมีโอกาสพบเจอความรักจากเพื่อนเก่าคนในสังคมเดิม คนมีคู่เป็นกำลังใจให้กัน มีเกณฑ์พูดคุยกันถึงเรื่องอนาคต ผู้ชายขาวรูปร่างสันทัดโปร่ง อายุมากกว่า ผู้หญิงผิวสองสีเจ้าเนื้ออายุมากกว่า และผู้ชายผิวสองสีเจ้าเนื้ออายุน้อยกว่านำโชคที่ดีมาให้ ทิศตะวันตกเฉียงใต้ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ และทิศตะวันออกเป็นทิศมงคล หนึ่ง แปด สอง เก้า เป็นชุดเลขมงคล ทำบุญกับผู้สูงวัยกว่า ผู้สูงอายุคนชรา เป็นทานบารมีอย่างยิ่ง สวดโสมานกะริถาโททั้งหมด สิบ จบ และสวดชัยมงคลคาถา เป็นการยกระดับจิต เพิ่มพลังใจให้พลังชีวิต คุณที่เกิดวันอาทิตย์สัปดาห์นี้ได้อิทธิพลของไพ่สังหารนนทก มัจจุราช พิเภกเลือกข้าง และไพ่ The Lovers เฮงยืนหนึ่ง เรื่องงานบันเทิง นักแสดง ธุรกิจ แพทย์ พยาบาล งานด้านสาธารณสุข Healthy เกี่ยวกับสุขภาพ โดดเด่นเป็นพิเศษครับ สัปดาห์นี้คุณที่เกิดวันอาทิตย์ยังเสน่ห์แรงในเรื่องของความรักด้วย ยังต้องระมัดระวังรักซ้อน คบซ้อน โลกหลายใบนะครับ สิบสี่ถึงสิบแปด กรกฎาคม งานบันเทิง การแสดง โดดเด่นเป็นพิเศษ มีผู้ใหญ่ส่งเสริม มีชื่อเสียง สิบแปดถึงยี่สิบ กรกฎาคม มีข่าวดีในเรื่องการเงิน ช่องทางธุรกิจ และการลงทุนใหม่ๆ ธุรกิจต่างประเทศ ธุรกิจส่งออก โดดเด่นเป็นพิเศษ การเงินสัปดาห์นี้ เข้ามือซ้าย จ่ายออกมือขวา กลางสัปดาห์ไปแล้ว มีโชคจากเพศตรงข้ามครับ ระมัดระวังสุขภาพ ทางเดินอาหาร และสายตาเป็นพิเศษ ผู้หญิงผิวสองสีรูปร่างสันทัดโปร่ง อายุน้อยกว่า ผู้ชายผิวขาว รูปร่างสันทัด อายุมากกว่า และผู้หญิงผิวขาวเจ้าเนื้ออายุมากกว่านำโชคที่ดีมาให้ ทิศเหนือ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ และทิศใต้เป็นทิศมงคล สาม แปด เก้า สี่ เป็นชุดเลขมงคล ทำบุญบริจาคค่าน้ำค่าไฟชำระหนี้สงฆ์เป็นทานบารมีอย่างยิ่ง สัปดาห์นี้คุณที่เกิดวันอาทิตย์ที่ยังโสดมีโอกาสพบเจอความรักจากเพื่อนเก่าคนในสังคมเดิมแนะนำด้วยนะครับ สวดอวิสุนุสสานุติทั้งหมด หก จบ และสวดอังคุลิมาลปริต เป็นการยกระดับจิตเพิ่มพลังใจให้พลังชีวิต ทุกเช้าวันจันทร์เรากลับมาพบกันกับดวงประจำสัปดาห์ วันไหนดวงปัง วันไหนต้องระวัง ต้องมาฟังกันนะครับ เชื่อมั่นในไพ่ในผมและในตัวเองกับผมคฑา ชินบัญชร สวัสดีครับ